SOS Band ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆจากจังหวัดร้อยเอ็ดของเราด้วยนะฮะ แค่วงแรกนะพี่เบียร์วงแรกโอ้โหฟาดกันเต็มที่แล้ว
ขออนุญาตนะครับกล่าวต้อนรับนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านนายกเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ครับพร้อมด้วยท่านนะครับสจนะครับท่านนราพรไวยนิยมพงศ์ครับเข้าสู่สนามการแข่งขันครับที่ ทุ่งพลานชัยครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ ก็ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะ ขอต้อนรับท่านพิชยาตุลซองค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านวัชรินทร์ตุลซองนะคะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านนายกศักดิ์สิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและท่านนราพรไวยนิยมพงศ์ค่ะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็ได้ให้เกียรติมาชมการแข่งขันนะคะก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะ และขอต้อนรับท่านไพรัตน์สุจารีนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านภัคพลกันทรกิจโกศลนะคะรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านดรสังเวียนวรไวเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านดรทรงศักดิ์พิมพ์จันทร์ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านทรงยศวรรณทองผู้อำนวยการกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ท่านดรสุชยาองค์ประมาศผู้อำนวยการโรงเรียนขี้เหล็กวิทยาคมและท่านธรรมวัฒน์วิไลพิษค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะท่านพลตำรวจตรีสิงห์ทองพลลาค่ะประธานจัดการแข่งขันค่ะ ท่านสุวัฒน์ปัตพัฒน์ค่ะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านสุภาพนพเก้านะคะประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมชมการแข่งขันก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจัดการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลอบจ.ร้อยเอ็ดครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ เราแข่งขัน2สนามไปพร้อมๆกันนะคะเมื่อแข่งขันคู่ทั้งสองคู่นี้จบลงนะคะเราจะเข้าสู่การเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะอบจ. 101 คัพครั้งที่2นะคะประจำปี 2568 ค่ะ ขอต้อนรับท่านกิจยาวงศ์กัญญานะคะผู้อำนวยการกองพัสดุค่ะ วันนี้ ในส่วนของการจัดการแข่งขันนะคะได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาให้กำลังใจทั้งนักกีฬาด้วยนะคะรวมถึงเข้าร่วมกิจกรรมมาใช้สนามนะคะให้เกิดประสิทธิผลอย่างคุ้มค่านะคะวันนี้เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะปรับปรุงสนามแห่งนี้ขึ้นนะคะให้ได้มาตรฐานในการแข่งขันนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันค่ะ ขอต้อนรับท่านสิริกมลขอชากุลค่ะผู้อำนวยการกองคลังค่ะ